โอ้ถือดีอยู่ครับอุ้ย
มา
อ้าวสองครับ
สองนี่ติดคู่ติดคู่ผัวเมีย
ตัวเมียครับ ถืออยู่ครับพี่น้องครับ
อยู่คักอยู่บัดนี้คักอยู่คักเติบอ๋อ
นี่ครับอ้าวสามเลยครับพี่น้องครับโอ้ย โอ้คุณนะ มองตัวมันคัก อันนี้กินปลากระดีครับเดี๋ยวงวดหน้ามา มี ผัดปลาซิวครับพี่น้อง ครับน้ำไม่ไหล เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
แห้งแล้วนี่เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่เมนูแรกเพื่ออีกกับแก่บ้านข้างๆนั้นเนี่ย
อันที่เหลือ ครับ
เพื่อแล้วนี่
เมนูใหม่หากระเจ้า อันนี้โปรโมทนะครับ เป็นเมนูใหม่จากสิงห์บุรี
เจ้าเขา เจ้าซับแล้วมาใส่นี่เลย
ผัด
ผัดสูตรยังอ่ะ สูตรนี้
สิงห์บุรี ก็จังผัดทั่วไปเนาะ
ผัดพริกแกง ลองมึง
ลองเบิ่งครับเมนูใหม่
แซ่บ
ครับเริ่มมืดแล้วครับพี่น้องเลย ครับใส่พริกแกง นี่ครับฝากค่าเฉียงแล้ว
มันเป็นถ่ายเด่น
เจ็บตัง ค่าเฉียงเลยครับพี่น้อง อันนี้ค้นแบบว่าให้มันเข้ากันเนาะ
แกงเขากับเนื้อปลาครับผม
ครับผม ปลามันสุกว่ายากแล้วเนาะ แป๊บเดียว
โอ้ เนื้อแข็งครับว่าปลา
แข็งบ่
แบบก้อยนะคือสิสุดยอดนะ
ปลาธรรมชาติครับ
อันนี้สูตรไหมครับได้สูตรมาไหมเขาแนะนำมา
จากสิงห์บุรีครับ ลองผัดหน่อย
คือจังหนูเขาว่า ผัดคือจังหนูนี่แหละ
คือหนูต้องสับก่อน ปลาก็สับคือกัน
แมน
โอเคโอเคลองดูครับติดตามมาครับ
ลอง ผัดแห้งๆผัดแห้งๆคือจังหนูเนี่ย
รสชาติเป็นไง แต่ผมเบิ่งแล้วหน้าตาผ่านนะครับ
สีสันได้นะ
สีสันเลยแดงแดงก็
เดี๋ยว
เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องครับเอ้ยเนื้อมันเริ่มแข็งครับ มันเป็นเนื้อเหลวๆเลยครับ หมายถึงเขาสับแล้วเนาะ แบบว่ามันเนื้อมันแบบ คือจังดีเห็ดเมนูแบบว่าพวกอะไร
แห้ง
หัวแห้งหัวแห้ง
แห้ง
ตาก็ยังคอแห้ง
คักอยู่วะ
กินหอม <laughs> พี่น้อง
กินออกแล้ว
อ๋อ นี่ครับประยุกต์ใหม่ครับ
ใส่หน่อไม้ส้ม
ไม่สมไม่น้อยครับมันเป็นแบบว่า พวกผัด มันติดเข้ากันเลยครับ
ผัดแห้งๆ กินหน่อไม้ส้มออกแล้ว
โคเละโคเละโคเละเอา ตั้มไปผัดเนื้อผัดหมูหมดนะครับพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นเนื้อปลาเลยครับเบิ่งเลย โอ้เจ๋วเลยปลากระดีล้วน
กระชายไหมกระชายไหม
นี่ครับ
ใช้ไหม
ใส่เลย
กระชายกระชายใช้
ไปใช้นะครับพี่น้อง
กูบอกแล้วมันหลาย
เอาต่อ
ต่อได้
ที่ลงเบิดรถน่ะนะ
ต่อได้พริกไทย
ไปจงไว้เฮ็ดหยังจงไว้ก็บ่ใส่อีกคือเก่า
ผัก
กระชายมาใส่เบิดอ่ะ
ใส่ไปเลย
มองใส่พอแล้ว
แซ่บ
พริกไทยครับ
ไข่อยู่ในหันแล้ว
พริกหยวก
พริกหยวกครับ
ข้างลงไปนำกัน
กับใบมะกรูด
ล้ำล้ำก่อน วันนี้ก็จะจังให้รอเครื่องปรุง ต่อไปก็คือ
เครื่องปรุงครับ
เครื่องปรุงครับ
ผงนัวหน่อยนึง
เครื่องปรุงก็ทั่วไปครับ
ผงนัวหน่อยนึง
ผงนัวหน่อยหนึ่งครับโอ้ยแจ๋ว
น้ำตาลตัดหน่อยนึงครับ
น้ำตาล ใส่แล้ว รสดี
ผงปรุงรส
รสดีครับรสดีครับใส่ครับผม
มันหอยครับนิดนึง
มันหอย นี่ครับ โอ้ย
ซี อิ๊วขาวหน่อย
ซีอิ๊วขาว ไปแล้ว วันนี้ก็รอจิ้มเลยครับพี่น้องโอ้ยหน้าตาสุดยอดเลยหอมมวยครับพี่น้องหิวเข่าแล้ว หิวเข่าแล้วครับพี่น้องโอ้นี่ใส่กับกะเพรากันครับ โอเคโอเค
โจทย์ก็จะสั่ง
ใส่กะเพรากันโอ้ย
ต้องพูดได้ว่า
สูตรสิงห์บุรีลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ
สูตรสิงห์บุรีเขาบอกพญาสังมา
ครับผม
จัดไป
จัดไปเดี๋ยวให้
คักก็ขวหนูอีกบัดนี้
พ่อใหญ่สังซิมครับ
จวด
ดาบสัง อุ้ย
เอา ลองดู
เอาดาบเอามา
สอนมาซิม
ไม่ใช่แต่บนหนู
ผ่าน
คือหยังเนี่ย
ผ่าน
แซ่บคัก
แซ่บ สุดยอด
แซ่บ อีสาน100%
พอแล้วจะไปใส่อีกเดี๋ยวมันจะเข้ม
เมนูใหม่ครับเมนูใหม่ครับ
มีเมนูใหม่ผัดเผ็ดปลากระเดิด
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย โอ้แจ๋วเลยครับ
บ่ สีสันมันได้เลย
น้องครับ ครับ วันนี้ให้ เมนูใหม่ครับให้เพื่อนบ้านชิมก่อนครับพี่น้องครับ
แซ่บก็แซ่บบ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บเด้อ
ครับ เอาแบบว่า
ลองมึงลองมึง
นี่ให้เจ้าเอานี่นะครับโปรโมทหน่อย เป็นเมนูใหม่มาจากสิงห์บุรีครับนี่ครับ
ผัดเอาได้ละ
อ๋อครับ
เอา
ได้ครับไอ
ครับ
เอาลองชิมให้เบิ้งหน่อยครับ
อันนี้ผัดยังเนี่ยครับ
หาไงครับ
ปลาครับผัดปลาผัดปลาปลากระดี
ปลากระดีไหม ปลากระเดิด
ใส่น้ำมันสม
แท้เด้ของแท้เด้
ครับนี่ครับผม เป็นไงครับยาน โอ้
สุดยอด
สุดยอด มันเป็นแบบว่าจังไงครับ
รสชาติแบบ ได้อ่ะ
ได้ฟิวเด้
อะไรฟิว
อ๋อครับ
กินพริกไทย
ครับ
สด
เนื้อปลากระแข็งอยู่เนาะ
เนื้อปลาดีบ่กินข้าวบ่มี
ครับผม ปลากระดีเขาดิ
แซ่บครับ